สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้า มาเด้อพี่น้อง มาทำอาหารกินก่อนไปทำงานนะคะ สไตล์แม่บ้านในต่างแดนนะคะยายปาก็ซื้อนี่จากขนุนกระป๋องมาพี่น้อง เดี๋ยวนี้แถวบ้านยายปามีขนุนกระป๋องขายแล้วเด้อพี่น้องบ่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะคะ เออ เป็นขนุนนะคะ เป็นขนุนอ่าต้มแล้วนะคะ อัดใส่กระป๋องนะคะยายปาจะให้ดูว่ามีกี่ชิ้นนะคะ ก็เขาจะหั่นมาชิ้นขนาดนี้ ชิ้นใหญ่นะคะ มีอยู่หกชิ้นนะคะพี่น้องหกชิ้น นะคะ หกชิ้นนี่อยู่ สามสิบหกสิบ แปดสิบบาทจ้ะแปดสิบกว่าบาทนะคะกระป๋องหนึ่งพี่น้อง <laughs> กระป๋องหนึ่งแปดสิบบาทนะคะยายปาจะเอามาพัดเด้อพี่น้อง แต่เขาก็ต้มจนยุ่ยแล้วนะ เนี่ย เราจะเอามาตำมาอะไรก็ได้นะคะ หรือจะเอามาทำซุปขนุนก็ได้เนาะ แต่วันนี้ยายปาจะเอามาผัดนะคะ เนาะนะคะ เดี๋ยวยายปาขอตัวอ่า หั่นขนุนก่อนเด้อจ้ะนะคะ เพราะว่าชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวติดคอเนาะแก่แล้ว <laughs> เนาะมามามานะคะ เดี๋ยวยายปาขอตัว ซอยขนุนแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะยายปาก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเนาะเมนูง่ายๆของยายปานะคะ ยายปาก็จะใส่หมูนะคะหมูสามชั้นเนาะนะคะ ลงไปนะคะ ใส่เกลือเนาะนะคะยายปาก็เป็นคนตื่นสายนะพี่น้องไม่ใช่ว่ายายปาจะตื่นเช้าด้วยจ้ะนะเพราะยายปาทำงานเลิกดึกเนาะนะคะ ยายปาไม่ให้น้ำมันร้อนเกินนะคะ เดี๋ยวเขาจะกระเด็นกระดอนเนาะนะคะ ที่ยายปาใส่เกลือไปกันในหมูติดก้นกระทะนะคะ ยายปาตื่นสายนะคะ เป็นแม่บ้านที่ตื่นสายนะคะ เพราะว่า จันทร์ถึงศุกร์นี่ยายปาจะอยู่บ้านคนเดียวเนาะคุณตาไม่ได้อยู่กับยายปานะคะถึงอยู่ยายปาก็ตื่นสายจ้ะเพราะว่ายายปาทำงานน่ะกลับดึกทุกวันเนาะนะคะ บางทีตื่นหน้า เก้าโมงเช้าหรือสามโมงเช้าอะไรเงี้ยนะคะสี่โมงเช้าอะไรเงี้ยนะคะจะนอนให้เต็มที่เนาะนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแรงทำงานนะคะ ไม่มีใครมาบ่นให้ยายปาเราจากคุณตาก็เขาก็ เอ่อเขารู้นะคะว่างานเหนื่อยขนาดไหนเนาะอยู่ต่างประเทศนะทุกคนหลายหลายคนที่อยู่ต่างประเทศจะรู้นะคะว่างานมันหนักเนาะนะคะ กลับดึกด้วยนะคะกลับที่สี่ทุ่มอะไรเงี้ยนะคะก็กว่าจะได้นอนก็บางทีก็เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะนะก็นอนตื่นสายนิดนึงเนาะนะคะ พอตื่นมาก็ดื่มกาแฟเสร็จแล้วถึงจะทำกับข้าวนะคะพอใกล้เวลาจะไปทำงานแล้วถึงจะทำนะคะเพราะว่า เหลือเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยยายปาหรือว่าสองชั่วโมงเนี่ยยายปาถึงจะทำกับข้าวนะคะ เพราะว่ากินร้อนเนาะบางทีก็นั่งเนี่ยนึกไม่ออกนะคะว่าจะทำอะไรกินเนาะนะคะ เป็นชีวิตในบ้านในต่างแดนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะจ๊ะ ยายปลาก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยเนาะนะคะ หางล้างชามยายปลาได้ไหมพี่น้อง ยายปลาก็พัดหมูเรื่องเร็วนะคะก็ใส่นี่ลงไปเลยขนุนนะคะขนุนกระป๋องนะอยู่ต่างแดนก็ได้กินแต่ขนุนกระป๋องแล้วจ้ะ กินแบบทำแบบง่ายๆนะคะอาหารที่ไวๆเนาะนะคะ ส่วนมากยายปลาก็ ถ้าทำแบบผัดๆอะไรเงี้ยนะคะราดข้าวกินก็จบเนาะพี่น้อง ใครจะเป็นแบบยายปลาบ่นะคะเป็นแม่แม่บ้านมนุษย์เงินเดือนด้วยนะคะ แต่แม่บ้านที่ไม่ได้ทำอาหารให้คุณตากินเลยนะคะนานๆจะทำให้คุณตากินทีเนาะส่วนมากคุณตาเขาก็จะทำกินเองหรือว่าเอ่อเป็นอาหารสำเร็จของเมืองเขามาเลยเนาะนะคะที่นี่ก็เขาฝรั่งเขากินง่ายแล้วเนาะนะคะส่วนมากก็จะเป็นอาหารสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบมะกรูดนะคะไม่ซอยแล้วจ้ะเด็ดใส่บีบนี้เลยฉีกฉีกฉีกลงไปเลยนะคะง่ายดี ความว่องไวนะคะ มาพิถีพิถันไม่ได้นะคะบางทีเหนื่อยนะพี่น้อง เหนื่อยมาก็คิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูกนะคะพี่น้อง จะกินดีๆกันนะนะจะกินทำ แบบดีๆทีนึงเนาะนะคะ จันทร์ถึงจันทร์ถึง เออ วันอังคารนะคะอังคารถึงวันอาทิตย์นี่ก็คือแบบ ต้องทำกินแบบง่ายๆนะคะเพราะยายปาทำงานเนาะนะคะ ทำงานอังคารถึงวันอาทิตย์เนาะนะคะหกวันเนาะนะคะ รสดีค่ะยายปาก็ขอใส่รสดีไปนิดนึงนะคะ อืมช้อนนึงนะคะ ผงนัวค่ะ ช้อนนึงนะคะ คนนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะไม่ยากนะคะ กินจืดนะวันนี้เนาะนะคะไม่มีพริกใส่นะจ๊ะเนาะนะคะพริกป่นมีนะคะถ้าจะกินก็ใส่พริกป่นที่หลังได้นะคะ เป็นเมนูง่ายๆของยายปาเนาะ เรียบร้อยปิดไฟ เดี๋ยวเราก็มากินด้วยกันนะคะพี่น้อง มาพี่น้องมากินด้วยกัน ผัดขนุนนะคะ ผัดขนุนง่ายๆนะคะผัดขนุนกระป๋องจ้ะ เดี๋ยวนี้ที่นี่ก็มีไอ้ แกงขนุนแบบสำเร็จรูปนะคะเป็นแบบเข้าไมโครเวฟได้เลยนะคะแกงขนุนผัดขนุนนะคะแต่เขาบอกว่าเขาเขียนว่าของไทยนะคะแต่ยายปายังไม่เคยทดลองซื้อนะเดี๋ยววันหลังยายปาจะทดลองซื้อมาเนาะนะคะซื้อมาแล้วจะเอามาให้ชมเนาะจะทำคลิปให้ชมนะคะพี่น้อง ก็มาตอนนี้ก็กินขนุนกระป๋องไปก่อนนะคะไอแบบสำเร็จก็ค่อยว่ากันเนาะนะคะเดี๋ยววันหลังยายปาจะไปดูที่ว่าเอ๊ะเขาทำแบบไหนเนาะนะคะอันนี้ก็เป็นขนุนกระป๋องนะคะยายปาก็ซื้อมา มันมีสองของ บี โอ กับของอะไรไม่รู้นะคะที่ที่อันนี้อันนี้ซื้อมาจากห้างใหญ่นะชิ้นใหญ่มากนะคะของ บี โอ นี่เขาจะชิ้นเล็กกว่าเนาะนะคะ อืม อืม อร่อย อืม ช่วงนี้ยายปาแบบไม่กินเผ็ดเท่าไหร่นะคะเพราะว่า เพิ่งฉีดยามาหมอให้ เบาเผ็ดนิดนึงนะคะยายปาก็เลยหยุดกินก่อน อืมแซ่บ กินไป วิ่งเพื่อนเดี๋ยวด้วยพี่น้อง <laughs> อืมฮ้อน ด้านหลังดูโลกนะพี่น้องอย่าปลาล่าง ล้างหม้อล้างไหไว้นะคะ หม้อซุปนะคะทำซุปไว้กินโอ้โหกินมาม่าซุปกินในต้มจืดกินข้าวต้มมาหลายมื้อเลยพี่น้อง ตั้งแต่วันอาทิตย์อ่ะ อืม ถ้ามีพริกขั่วกินด้วยนะแซ่บหลาย ใส่พริกขั่วลงไปเนาะ มากัดแก้มก็ได้นะคะ เมนูง่ายๆในบ้านในต่างแดน เป็นงี้แหละพี่น้อง ยายปาอยากให้เห็นชีวิตแบบเนี้ยนะคะ ว่าอยู่ต่างแดนนะไม่ใช่ว่าอยู่แบบ ง่ายๆนะบางทีอยากกินอาหารไทยเราเนี่ย หากินมันก็ยากพอสมควรนะ เวลาไปเจอเนี่ยต้องซื้อตุนไว้นะ อย่างเช่นขนุนเนี่ยนะ มะกอมีก็มีแต่มะกอซุก เวลาอยากกินตำส้มเนี่ยต้องใช้หัวโคลบี้แทนเนี่ย รกหน่อยเด้อพี่น้อง มีทั้งเครื่องปรุงเครื่องปรุงนะวางเป็นแถวเลยนะคะเพราะว่ายายปาไปทำชั้นนะคะเพราะว่าเป็นอ่า เขาเรียกอะไร เป็นเป็นคอนโดเนาะยายปาเช่าอยู่นะคะเดือนละสองหมื่นกว่าเนาะนะคะ ยายปาบ่ทำชั้นเพราะว่า วางเงินมัดจำไว้ถ้าเกิดเราออกเนี่ยเราต้องมาซ่อมมาแซมให้เขานะคะ เยอะเลยนะคะไม่งั้นเขาก็จะหักเงินมัดจำนะคะเงินมัดจำก็แปดหมื่นกว่านะคะ แลกเงินไทยแล้วเนาะ ที่ว่าเออเขาเรียกอะไรวางประกันไว้อะนะคะ เวลาเราจะออกอะไรเงี้ยยายปา ยายปาอยู่ตึกเนี่ยสิบปีแล้วนะแต่คุณตาอยู่ก่อนเนาะ อยู่ประมาณ ตึกเนี่ยคุณตามาอยู่ประมาณสิบห้าปีแล้ว สิบห้าสิบหกปี พอยายปามาอยู่ก็เป็นสิบปีแล้วอะ อืม ข้าวก็ร้อน ลืม ส่วนมากยายปาจะให้อยู่สภาพเดิมนะคะสีอะไรเงี้ยนะคะเวลาออกปุ๊บแล้วก็ จ้างคนมาล้างสีทาสีได้เลยนะคะสีเดิมเขานะคะ ที่นี่เขามีแต่ ตัวห้องให้เฉยๆนะเขาไม่มีอะไรให้เรานะคะ เราต้องซื้อมาใส่เองอ่ะ ห้องอื่นเขาไม่มี ของเยอะนะคะเขามีแค่ตู้เย็นมี ครัวแค่เล็กๆน้อยๆเนาะแต่ของยายปามีครบนะคะเท่ากับบ้านหลังนึงเพราะอยู่นานเนาะ เครื่องซักผ้า มีเอง ที่ตึกนี่เขาก็มีอ่ะเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะ แต่ยายปาก็ชอบไปแบบนั้นนะคะเพราะว่ายายปาทำงานกลับดึกบางทีอ่ะ คุณตาก็กลับวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ ยายปาก็ต้องเอาผ้า ซักเนี่ยเนาะขี้คร้านลงไปข้างล่างนะมันอยู่ห้องใต้ดินเนาะนะคะ มีเองอะไรเองสะดวกสบายกว่านะ บางคนเขาไม่มีเขาก็ต้องไปซื้ออาหารสำเร็จกินเนี่ยยายปาทำมาได้อย่างคุณตาอยู่ได้นะคะยายปาอยู่ไม่ได้นะคะ อย่างน้อยได้กินอาหารไทยนะเนี่ยน้อง อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะคะ พริกก็เหมือนกัน ขาดไม่ได้พี่น้องพริกปลาร้านี่น่ะ กะปิยังขาดได้เด้ ขออีกหน่อยพี่น้อง แซ่บ นานได้กินผัดขนุนน่ะ ชุดทำงานจ้ะพี่น้อง เสื้อแบบนี้นะ ไปถึงที่ทำงานอ่ะ ยังมีอีกชุด ยังมีอีกอันนึงนะ ต้องเป็นเอี้ยมอีกอันนึงนะคะ ใส่ครอบลงไปในนี่นะคะ แต่เสื้อจะเป็นสีดำนะคะ เพราะว่า อยู่ในครัวเนาะ แผนกในครัวนี่สีดำหมดนะคะ เว้น พนักงานไอศครีมอย่างเดียวนะคะ เป็นแกะขาวในกลุ่ม <laughs> บ่ค่อยกินเส้นกับยายปลาหรอก เมื่อวานก็โดนยายปลาดุ เขาเป็นเด็กวัยรุ่นเนาะ เป็นเด็กอยู่น่ะ อย่างว่าแหละ มาถึงอ่ะ แบบใช้นิสัยแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชอบโยนของนะคะ โยนแล้วมันก็เกิด อ่า แก้วแตกอะไรเงี้ยนะคะ ยายปลาก็จะดุ จะดุนะ เมื่อวานก็ดุ ดุแบบ ถลึงใส่เลยอ่ะนะคะ เขาโยนถาดนะคะ คือแบบ โยนถาดจนแบบยายปลาตกใจอ่ะ เพราะยายปลาทำงานนี่ยายปลาจะอยู่คนเดียวเงียบๆใช่ไหม ไม่พูดเลยนะคะ เห็นพูดต้อยหอยนะ ทำงานไม่พูดเลยจ้ะนะคะ ใครๆเขากลัวไม่เข้าใกล้แล้วจ้ะ อืมแซ่บ รู้มั้ยยายปลาทำไว้เนี่ย เผื่อสองจานเท่าไหร่ ยายปลาเลิกงานมาสี่ทุ่ม ไม่สามารถทำกับข้าวกินได้นะ ที่ที่ร้านเขาก็ทำให้นะ แต่ยายปลาบ่มักเนาะ ยายปลาจะกลับมากินข้าวที่บ้านมากกว่า เวลาเขาทำอาหารให้ยายปลาก็จะใส่กระปุก เมื่อวานใส่นะ แต่ลืมมามาพี่น้อง เออมันเป็นฮอทดอกอ่าอะไรอะเขาเรียกอะไรฮอทดอก เอ่อที่เขาทำจากเอ่อเลือดหมูเลือดอะไรเงี้ยเนาะนะคะยายปลาบ่มักนะคะ กินกับมันฝรั่งเนาะ ยายปลาบ่บ่ชอบกินนะคะเพราะยายปลาบ่กินพวกนี้อยู่แล้วนะคะ เอ่อเครื่องในสัตว์เอ้ยเลือดอะไรเงี้ยยายปลาบ่กินเนาะนะคะยายปลาก็เลยเออกะว่าจะห่อมาไว้ให้คุณตาอุ่นกินไมโครเวฟกินน่ะนะ แต่ลืมเนาะนะคะถ้าว่าทำงานเลิกดึกนะไหนจะต้องมาคิดเรื่อง ทำแต่ละอย่างละอย่างให้มันเสร็จเป็นรุ่ล่วงเป็นแต่ละหน้าที่ให้จบอะนะคะตอนตอนดึกเนี่ยนะคะ เอ่อสามทุ่มเนี่ยยายปาต้องไล่เก็บทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะคะ สามทุ่มครึ่งยายปาเสร็จแล้วที่จริงเขาให้ยายปาสี่ทุ่มนะคะ เวลาการทำงานแต่ยายปาทำมาถึงเนาะสามทุ่มครึ่งยายปาก็อยากกลับบ้านแล้วเมื่อยนะคะกว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงบ้านเด็กพี่น้อง ใช้เวลาสิบห้านาทีนะ ถึงบ้านเนี่ย ไปกลับสามสิบนะคะ ยายปาจะใช้เวลาแบบอย่างนี้ตลอดเนาะนะคะแต่ถ้าพักเบรกอะถ้าพักหลายชั่วโมงเนี่ยสองสามชั่วโมงยายปาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย เพราะอะไรหนึ่งยายปาจะต้องกลับมาวิ่งให้เพื่อนนะคะเนี่ยคืองาน YouTube ของยายปานะเพราะว่าโทรศัพท์ยายปาจะใช้วิ่งไม่วิ่งนะคะ เอ่อจะใช้แท็บเล็ตอย่างเดียวเนาะโทรศัพท์อะยายปาพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกบอกตรงๆนะคะอายุก็จะห้าสิบแล้วเนาะนะคะพี่น้องมันก็เลยแบบพิมพ์บ่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะคะวันนี้ปากบแดงด้วยจ้ะพี่น้องเอาคลิปนี้ยายปาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะคะกินมดตั้งนานแล้วแต่หมูเมามวยนะคะนี่แหละนะคะเวลาได้พูดก็พูดนะคะเพราะมีเพื่อนพูดเนาะนะคะได้ลงอย่างอี้ก็ได้พูดนะคะต้องขอบคุณ YouTube ด้วยเนาะได้ <laughs> เออนะคะพอมีเพื่อนคุยได้คุยอย่างนี้ก็ยังดีนะพี่น้องเนาะนะคะคลิปนี้ยายปาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ยาย Yaiplakonkho Channel ด้วยนะจ้าอย่าดราม่าเด้อว่าหลังครัวว่าครัวยายปาลกนะคะทำเสร็จปุ๊บกินก่อนนะคะแล้วค่อยเก็บเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ยาย Yaiplakonkho ด้วยนะคะช่องเล็กๆนะคะฝากอยู่ในอ้อมใจด้วยจ้า